สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
จ้าสวัสดีจ้าแม่ม่อมจิตเพชรจ้า
แม่ม่อมจ้า
<laughs> มาจ้ะ
แม่ม่อมจะมาฉลองก่อนเขาเลยเด้อนี่นมจีนแม่จะมาฉลองก่อนเขาเลยลูกแม่จะไปส่งลูกชาย
วันนี้แม่หม่อมจะ
มาประเดิมร้านจ้ะ
มาเปิดงานเลยเด้อจ้ะนี่
มาเปิดงาน
เดี๋ยวให้แมรี่จัดให้นะจ๊ะนี่ โอ้นี่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อรวยๆเฮงๆนะลูกเด้อ
จ้านี่ก็น้อง FC จากเกาหลีก็รับพรจากแม่หม่อมไปด้วยจ้ะนี่
โอ้
เอาแล้วก็ตักเอาน้ำยาเองเลยนะคะ แล้วก็มาเอาผักค่ะ
นี่จอย
มา คนที่สองตามมาใครจะมา
ใครจะกินก็กินเลยเด้อเนี่ย
เอาเลยจ้าเน้นๆไปเลยจ้ากี่หัวคะ
ช้างหัวค่ะ
มาเอาทางนี้ลูกมาเติมผักเติมน้ำยาเองจ้าลูก เอาช้อนมาเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะโดนัทค่ะ
โอ้น้องโดนัทก็จะมากินก่อนเลยเด้อจ้ะนี่
ใครไม่ไหวเดี๋ยวเขาลงคลิป
อยู่ใกล้บ้านแล้วนี่ น้องแก้มเอาน้ำใส่นี่มาให้ยายได้ไปลูกไปยายจะได้ไปจุ่มมือได้ไปจ้ะ
น้ำ อะไร
น้ำนี่แหละลูกล้างมือใส่เลยช้อนมันไปด้วยเลยลูก แม่อิมมาเอาใหม่นะคะ
จ้าดีมันบอก3 โมงมันจะมา
โอ้ก็มาทำไมไม่เอาไปไหวให้ลูกแล้วจ้า เงื้อมา
<laughs> แต่เดี๋ยวเมลี่ก็นั่งรอขายตรงนี้เลยจ้ะนี่แต่ว่าก็ โทรไปบอกญาติพี่น้องกันเลยจ้ะว่าถ้าใครจะออกมาก็ออกมากินได้เลยเด้อจ้ะนี่
มาเอากี่หัวคะ
เอาสอง
สองค่ะอุ้ยเต็มขนมจีนเขางามดีสิ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้
พี่นาตักให้น้องหน่อย
ตักน้ำยาให้น้องหน่อยเร็ว
ตักน้ำยาให้น้องนี่ค่ะมาตักไปนั่นก็เอานี่ตักลูก
เอาเยอะไหม
เมลี่น่ะตั้งใจจะให้มันนั่งไกลๆหมอว่าท่านจะได้ตักขนมได้ตักน้ำยาได้
เดี๋ยวไม่กินให้แม่ขยับมา
เอาเลือดกระตับ
เอาฟ้าออกเลยเถอะลูกเอาฟ้าออกจากฟ้าหมอแล้ว
ไม่เห็นตับ
เขาซอยแล้วยายซอยแล้วหนู
ข้าว
ซอยแล้วหนูก็ไปนั่นเอาลูก
อ๋อมีพริกด้วย เอาชิมเนาะ
มีข้าวไหม
จ้ะนี่น้องแก้มน้องโดนัทก็ฉลองก่อนเลยเด้อจ้ะนี่
มีจ้า เอาข้าวด้วยเหรอ
แม่ลีหามุมก่อนเด้อจ้ะ
เมลี่น่ะตักน้ำยาให้เลยนะโดนัทตักไม่เป็นแล้วนั่นน่ะ
จ้า
ผัก
ค่ะขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
อาจารย์จ้านี่ น้อง FC จากเกาหลีก็รับพรจาก
กี่หัวคะ สามก่อนนะคะ
ญาติพี่น้องพี่โยไปด้วยจ้ะนี่
ตักเอาเลย เอาจะน่าจะเอาอะไรแค่ไหนจะได้เอาเลยเดี๋ยวถ้าเด็กหน่อยเดี๋ยวยายนี่จะตักให้ครับ อันนี้ตอนนี้มีโอกาสเลือกเอาเลย ให้เลือกก่อนเอาเลย
เอาแล้วนี่เนี่ย
เอาแล้ว
โอ้ <laughs> เอ้ยก็น่าเด้อจ้ะนี่
จ้า
เอาสามก่อนเนาะ
จ้า
ถ้ารวยเราจะได้
นี่ก็เป็น
พี่น้องมาวิวค่ะ
เพิ่ม
น้องมาเบลกับสวัสดีเด้อจ้ะนี่
นะคนรู้งาน คนรู้งานคนรู้งาน
นั่นนี่ก็เป็นน้อง FC จากเกาหลีจ้ะที่ว่าให้ทำให้บัดนี้นะเมือง
ค่ะยัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วเก่งจนบอกว่ารู้งานยังว่าอยู่ เอาจ้า
ใครทำ
เอาแบบ
เดี๋ยวถ้าไม่พอก็เอาอีกนะคะ
เลี้ยง
นั่นนี่เป็นน้อง FC จากเกาหลีจ้ะ
มาค่ะหนูเอากี่หัวคะ
ในเมืองอวยพรให้น้องหน่อยเด้เป็นวันขาย้วันเกิดย้อนหลังครับ
คนเลี้ยงเนี่ยโอ ยขอให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อ การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวมุดแล้วเอาใหม่
ขอบคุณค่ะสำหรับขนมจีนนี่
จ้า <laughs> ถ้าไม่พอก็มาเอาอีกเด้อจ้ะนี่
จะมืดไปหิ้งไปหัวหนึ่งก่อน ไม่เอา
อันหนูคนน้อยก็กินน้ำยาไม่ได้เด้อจ้ะนะกินขนมจีนกับน้ำปลาเอากับพ่อเด้อจ้ะนั่นน่ะ
หัวพิษ
ของสอบ
น้ำปลาก็ไม่ยอมเอาจ้ะ
ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่
ตรงหัวพอค่ะแม่ครัวทำอะไรคะ
<laughs>
ทอดแมงจ้า
ให้คนท้องกินด้วยนะคะ
อันนี้
ได้จ้า
อันนี้แมรี่ก็เป็น
เขาไม่ให้หวงคนท้องจ้า
แม่ค้าขายเลยจ้ะนี่ แม่ไปไหนล่ะ
แม่ไปขอนแก่นค่ะ
โอ้
แม่ไปเป็นนายฮ้
เด็กเดือนเนาะ
เดี๋ยวมาค่ะแม่โทรด่าแต่เช้าแล้วค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
อย
เปรี้ยว
โอ้ช่วงที่รอ ญาติพี่น้องมากินขนมจีนก็ทอด จิ้งหรีดไปพร้อมเลยจ้ะนี่ พอดีไปบ้าน งานก็น้องโก๊กมาบ้านนี่ก็ญาติพี่น้องก็ให้จิ้งหรีดมาเดี๋ยวจ้ะนี่ก็เลยเอามาทอดไปนั่งกินเล่นกันนะจ๊ะเวลาญาติพี่น้องมาก็ ทอดแจกกันกินไปนะจ๊ะนี่ แม่ก็ทำหน้าที่ทอดเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่
แม่ครัวต้องทำหน้าที่เนี่ย
โอ้อันนี้แม่ครัวก็จะชิมฝีมือตัวเองเลยเด้อจ้ะนี่
ไม่เชื่อจ้ะ
ยังไม่เชื่อฝีมือเจ้าของใช่ไหม
ไม่เชื่อคนจี้
โอ้
ได้ไหมอ่ะ
เขาว่าจืดนี่
แม่ครัวต้องชิมสัก 3 รอบนั่นแหละ
โทรศัพท์ได้ไหมคะ
แนนชิมมา3 รอบเด้อ
ไหน
ผมขออีกแล้ว
ไหน มาจงมาเถอะ
บ๊ายบาย
อะไรวะ
หนู
นุก ที่อะไรเหรอ
เหยียบค่ะ
อันนี้ใครอยากกินก็ให้ถือชามาเลยเด้อจ้ะนี่ทำไมสะดวกกินกับบ้านโยก็ให้มาถือชามาตักเอาก็นี่ได้เลยเด้อจ้ะนี่ นี่ก็ทำแจกกันไปนะจ๊ะนี่ ถือว่าเป็นการเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังของ FC จากเกาหลีนะจ๊ะนี่ อร่อยไหมเปรี้ยว
อร่อยมากค่ะ
<laughs> อาจารย์นี่ญาติพี่น้องก็เริ่มมาก็เลยจ้ะนี่ก็ มากินมาอยู่มารวมกันกันนี่นะจ๊ะนี่
มีเตียง จริงๆไม่ดูเปรี้ยวยิ้มล่ะ
อีปิมอาบน้ำพาหมาไปหาหมอวะ
เป็นไง
หมาไปแล้วมาดู
ขอให้บุญจงรักษาเทวดาคุ้มครอง
อ๋อเห็นมันนอนซึมๆเหมือนเนี่ย
เงินทองไหลเข้าบัญชี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะ
อันนี้ยายก็อวยพรให้กับ FC ที่ว่าอยู่ประเทศเกาหลีด้วยจ้ะก็รับพรเอาไปด้วยจ้ะนี่
FC ก็หลับเอาเด้ อจ้ะ
โอ้มาจ้ะนะอ้อนมาเร็วนี่
เดี๋ยวกันเด้อ
<laughs> นี่นะอ้อนกับมาด้วยจ้ะนี่
สวัสดีค่ะ
เออนี่
ว้าวน่าอร่อยที่สุดเลย
อันนี้ก็เป็นน้อง FC จากเกาหลีเขาเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดจากก็เลยให้ทำขนมจีนแจกทำขนมจีนเลี้ยงจ้ะ
เจริญรุ่งเรืองรวยๆนะคะเฮงๆมันๆปังๆนะคะเด้อ
จ้า
คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างนะคะเจริญรุ่งเรืองค่ะ
น้อง FC ก็รับพรจากน้าออนไปด้วยจ้านี่
ไปเอาค่ะ
อร่อยไหมลูก
น่าอร่อยที่สุดเลยค่ะ
อันนี้
อร่อยมาก
น้าออนก็เอาไปกินบ้านด้วยจ้ะนี่
กินบ้านค่ะ
จ้ากินให้อร่อยด้วยจ้านี่
ลูกไป ป่าหน้าป่าเลยเนอะ
กล้องด้วยค่ะป้า
อันนี้ก็ลูกหลานเอาผลไม้มาปาพี่โยได้จะพ่อรู้ว่าพี่โยทำขนมจีนเลี้ยงกันเลยเอาผลไม้มาปา
เอาจากหัวลูก
เดี๋ยวให้แม่ดีจับให้
สองก่อนเนาะถ้าร้อยก็เพิ่มเด้อลูกเด้อ
<laughs> อันนี้ลูกหลานนะจ๊ะนี่มีแต่ลูกหลานนะจ๊ะนี่
นั่นนี่ลูกแค่นี้
อ่ะน้องชะโดนี่เบิ้ลไปสองชามเลยนะจ๊ะนี่โอ้ไม่ไหวเด้อนี่
สองเนาะลูกเนาะ
สองนั่นแหละ เอาสองไปเลย
ก็นี่แหละลูกแค่นี้เองนี่
หัวมันน้อย
แม่ยิ้มก่อนกินเอาอีก
ถ้าแม่อิ่มก็เอาเพิ่มอีกเด้อบอกยายบอกยายลีนะ
ว่ากินอิ่มแล้วไปบอกให้ยายหมวยกับยายแม็กเดินมาเด้อเดินมาสองคนเด้อ ชวนกันมาบอกเนี่ยยายหมวย แก้วกินด้วยกันเด้อ
หาบนนั่น
จ๊ะนี่ใครมาก็เรียกกินไปนะจ๊ะนี่
วางตั้งนานแหละแล้วให้ลูกเขายกเข้าบ้าน
เหมือนกันแล้วนี่เมาเมื่อแทงเลย
นี่พักจ้า
พักใส่ไอ้ด่ามีทัวมีมา
เอาไปฝากมา
นะจ๊ะนี่ลูกหลานก็พากันมานะจ๊ะนี่
มา
ถือดีๆลูกไปไป
มาลูกมาเอาที่ชาม
ถือสวยถือซามมากันเลยจ้ะ
ช้อนหนูจะเอาไปกินหนูก็ไม่เอาชามเอาช้อนไหวก็ถุงด้วยลูก
ได้เป็นมิสเตอร์
เดี๋ยวหนูไปเอาขนมเดี๋ยวลูก มันค่ะอร่อยก็เอาอีกนะคะ
มาจ้านี่ญาติพี่น้องก็เริ่มมาเรื่อยๆด้วยจ้ะนี่
แน่ใจ
จ้า
เรียกนะชันก็ไม่ยอมหันมาไม่ยอมกลับมาเลย
กันมันหยัดหาไปแล้วพี่บอกไปให้มันน่ะมันกินคนโอ้ย
อาจารย์นี่ก็ ญาติพี่น้องก็มาเรื่อยๆด้วยจ้ะนี่ว่าจะหมดบ้านนี่แหละจ้ะนี่อยู่ได้หมดบ้านเลยจ้ะนี่
ค่อยๆเดินเดินมา
อันนี้น้องนิ้งก็ไปเอาขนมจีนมาเพิ่มไปเลยด้วยจ้ะนี่5 กิโล อันนี้น้องนิ้งด้วยจ้ะนี่
อร่อยเลยจ้า
เออได้
นิดเดียว
น่าบอกว่าอร่อยด้วยจ้ะนะ
ตัวเองจ้าเนี่ยเก่งใจจะภาพหรอก สวัสดีครับสวัสดีจ้า เอาไปเลย
นี่ก็ตามหาแต่ลูกเนี่ยไหน
ญาติพี่น้องก็มาเรื่อยๆด้วยจ้ะนี่เดี๋ยว
เกม
จ้ะนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆของครอบครัวพี่โยด้วยจ้ะนี่ได้ทำของแจกญาติพี่น้องกันกินนะจ๊ะ เป็นความสุขของ FC ที่ได้ให้พี่โยเป็นสะพานบุญด้วยนะจ๊ะนี่ สนุกสนานกันไปจ้ะญาติพี่น้องนะจ๊ะนี่
มันจะได้ สีม่วง
ญาติพี่น้องก็มาเต็มกระท่อมเลยเด้อจ้ะนี่ น้องนิ้งอะไรก็นั่งกินอยู่นั่นเลยจ้ะ
ไม่เอา
<laughs> เล็กหน่อยก็เต็มเลยจ้ะนี่
ไอ้ตัวไม่พูดสีไง หมามันจะกัด
จ้ะนานๆได้มาพบปะสังสรรค์ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันก็ตอนใดมีของ อยู่ของกินกันนี่เลยนะจ๊ะนี่
เอาเนียนปากไปตรงนู้น
เจ็บจมูกเลย
โค้งไม่ได้นะ
อาจารย์นี่ป้าก็ไม่ใหญ่กับมาเลยเด้อจ้ะนี่
ขอบคุณมากเด้อจ้าเด้อที่เลี้ยงลูกปูเสือลูกหลาน
จ้ะอันนี้ก็เป็นน้อง FC จากเกาหลีนะจ๊ะที่ว่าให้ทุนมาทำขนมจีนเลี้ยงญาติพี่น้องนะจ๊ะ
นะครับเด้อ
ขอให้รวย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 เด้อลูกเรื่องนะจ้า
อร่อยมากวันนี้ขนมจีนอร่อยมาก
นี่ให้พ่อนี่เอาของยายอะ
เนี่ยจ้ะก็ให้ญาติพี่น้องได้กินกันไปนะจ๊ะนี่ จ้า น้อง FC ก็รับพรจากป่าจากยายไปด้วยจ้ะนี่จากนาไปจ้ะนี่
ความสุขหลายๆนั่นแหละ
จ้ะ
ขอให้รวย
ทำวันนี้
นั่นน่ะแม่ว่างไว้นะ
10 เท่าก็ให้ได้เป็นพันเท่าหมื่นเท่าเด้อที่ทำส่งมาให้ ให้รวยๆเด้อจ้า
จ้า ใครไม่อิ่มก็เอาเพิ่มเลยด้วยจ้ะยังเหลืออีกหลายน้ำยาก็เหลือหลายอยู่จ้ะ
ได้จ้ะอะไรลูก
จะเต็มหม้อ
ขนมจีนให้เจยดูในถุงนั่นน่ะ
ทำไม
ทำไมเดี๋ยวผมมา
นี่นั่นน่ะในถุงมาให้เจย
น้ำยาหมากชอบร้อน
อันนี้พี่ยุ่งกับพี่ยากับมาด้วยจ้ะนี่โอ้
มาชิมเนื้อขอบคุณหลาย
อันนี้
ๆไม่ได้ดูเลยหรอกไม่ได้ค่อยได้ค้นหายหรอก
พี่
ค้นบึง
ยุ่งแล้วก็พี่ยาพี่ขาวแล้วก็เป็นพี่ชายกับพี่สาวของพี่นกยูงนะจ๊ะนี่ก็พาลูกหลานมากินนะจ๊ะนี่
อิ่มไหมคะ
ถ้าอร่อยเด้อขอเพิ่มนะคะ
ค่ะเต็มเลยดิ มั่นใจมั่นใจต้องแทบ แต่ต้องปวดฟันได้เลยปวดฟันอยู่เลย
นี่ ญาติพี่น้องก็มาเรื่อยๆเลยด้วยจ้ะนี่ ดูจะจ้ะนี่บาทในหมอเรือขนาดไหนล่ะจ้ะนี่โอ้ หนาวยังเหลือแต่บาทลูกช่วงลูกศิษย์ไหลหายไปเลย มาจ้ะ จ้ะ
มายังไปได้หน่อยหลังๆนี่ ทำมัน อะไรลูก
นั่นไอ้ตัว
เฮ้ยมันจะเศร้า
หนารอเงินทองกันเลย
หาเก้าอี้นั่งเลยจ้ะ
พรุ่งนี้เช้า
จากบาท
พรุ่งนี้เย็น
เอา20เท่ากัน
อยู่กันละมั่ง
รับรองมันต้องตัวโฮ
จ้า
คนแรงไหม
ถามใครนี่
ไปสวนน่ะไม่ได้อยู่กันไปสวน
ฉันยังโอ้ฉันเหนื่อย
ยังไม่ได้ไปสวนสักทีเลย
ทำมา
ช่างมัน เหลือแต่น้ำก็ช่าง
น้ำมันแหละอร่อยให้แต่น้ำมันอร่อย
มันอร่อยเนาะ
สั่งมาล้างอะไรกินแต่น้ำไปเลยเด้อจ้ะนะ
หลายดอก
เดี๋ยวทีหลังมึงมาก่อนเขาเด้อ
แค่นี้ก็น้ำใจแหละ ไม่ต้อง มีแต่ตนเราแค่แต่น้ำก็โอ้ยน้ำ
อ้าว
พอเหลือเฟือแล้วมาคอยนะ ขอพักไอ้นี่
นั่นดี
นี่
จะพักอะไรนี่
โตตัวอีตูนี่
ชอบอีตู
พักกัน
มันเกทงอืด
ตูอยู่ข้างหลัง
เอาไป ไม่เอาดอก
พักกันยังเต็มอยู่เด้อจ้ะนี่
ขอบคุณมากๆนะสำหรับ FC ขอให้มี รวยๆเฮงๆเด้อ
น้อง FC จากเกาหลีก็รับพรจากน้าช่างไปด้วยจ้ะนี่
ไปเอาพักอย่างอื่นใส่ดิ
จะไม่เอาไม่ให้ยายเดียว
ไม่ชอบไม่ชอบ
จะพักอีตู
ตูเอ้ยมามึงหาเขาชอบมึง
นั่งอยู่ก็กินสนุกสนานกันไปนะจ๊ะนี่ญาติพี่น้อง
วันนี้ไปทำขอกวัวนะ
มันนี่ โกรธ
โกรธสิ
นี่แหละจ้าจากหมอใหญ่ๆก็เหลืออยู่แค่นี้นะจ๊ะนี่ขนมจีนก็บันนี่20 กิโลนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยเอามา10แล้วก็น้องนี่ไปซื้อมาอีก10นะจ๊ะนี่ก็จะเหลือประมาณแค่นี้เลยจ้ะแล้วน้ำยาก็เหลืออยู่แค่นี้นะจ๊ะนี่
เหลืออยู่นิดหน่อย
อันนี้น่ะก็ยายบอกว่าเดี๋ยวนั่งรอซ้ำนี่ก็จะให้มันบกๆนั่งคุยกับเบลลี่ไปนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวซ้ำอีกค่ะ อร่อยมากเลย
จ้ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC จาก เกาหลีนะจ๊ะที่ว่าช่วยส่งทุนมาให้พี่โยทำขนมจีนเลี้ยงญาติพี่น้องปู่ย่าตายายกันนะจ๊ะพี่โยขอขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะก็ขอให้น้องเจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะทำงานก็ขอให้เจ้านายรักแล้วก็ได้เงินหลายๆนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
รวยเด้อลูกเด้อเด้อขอถ้าทำงานก็ขอให้เงินเดือน เยอะๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คิดถึงจ้า